อะไรอะคะ
น้ำหนักใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ครับ ก็ 2 ตัวนี้เป็นตัวเรื่องการควบคุมน้ำหนักนะครับ ตัวแรกเลยเป็นเหมือนตัวเปิดโลงก่อนตัว Amado Fiber เนี่ยเป็นแบบชงนะครับ
ครับ
คือปัญหาของคนเราทุกวันนี้เนี่ยไปแก้ผิดจุด บางทีไปแห่ลดเลยลดลดลดจริงๆแล้วมันมีปัจจัยอย่างหนึ่งคือกากอาหารหรือว่าไขมันสะสมตามทางเดินอาหารเนี่ยเรายังเยอะอยู่
เออ
อืม
มันเลยเกิดปัญหาว่าบางคนผอมยาก
เออเออ
ผอมยากในที่นี้คือออกกำลังกายแทบตายอดอาหารแทบตายลงแค่ครึ่งโล
เพราะว่า
แต่ว่าบางคนเนี่ยกินอาหาร กินไอติมถ้วยเดียวน้ำหนักขึ้นโล2โล
อืม
อ้วนง่าย
เพราะว่า
เพราะว่ากากอาหารที่มันสะสมอยู่ตามทางเดินอาหารเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบว่าคอยให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมไปเรื่อยๆ
ครับ
คือถึงแม้ว่าอดอาหารไปแต่มีกากอาหารเยอะๆอยู่ ก็ยังดูดซึมก็ยังอ้วนได้อยู่
อ่า
แต่ว่า Amado Fiber เนี่ยจะดีท็อกให้พวกนี้ออกมาหมดเลย
งั้นประเด็นก็คือต้องให้กากอาหารออกให้เยอะที่สุด
ใช่แล้ว อันนี้สำคัญครับคือต้องให้ออกก่อน ออกปุ๊บเสร็จแล้วก็คือทีนี้ก็ลดง่ายแล้วแล้วเวลาเรากินอะไรระบบขับถ่ายเราก็จะดีขึ้น
อืม
แล้วตัวนี้เนี่ยทำมาจาก เป็นผักสีม่วง เป็นออร์แกนิกทุกอย่างนะครับ แล้วก็1ซองเนี่ยเปรียบได้กับเหมือนการกินผัก
ค่ะ
350 กรัม
อ๋อเหรอ
เห็นว่าเอาตัวเองเป็นหนูทดลองด้วย
ใช่ ใช่แล้วตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกไปว่าหลายๆหลาย
ยังไงคะ
ๆ เจ้าหรือว่าลูกค้าหลายๆคนจะมองว่าเอ้ยบางทีเอาคนที่หุ่นสวยมาแล้วมาบอกว่าเนี่ยผอม เราไม่บางทีไม่เชื่อนะครับ คือผมก็เลยบอกว่า up น้ำหนักตัวเอง 7 กิโลขึ้นมาเป็น
อืม
อืม
หมายถึงยอมอ้วนเองอะนะ
67 ยอมอ้วนเลยฮะกินกินแล้วก็ไม่ออกกำลังกายเลย แล้วก็ลดให้ดูจริงๆ ตอนนี้เนี่ยเดือนหนึ่งผมลดไปแล้ว 4 โล
เหรอ
ใช่ แต่ว่าก็คือกินประกอบกันไอตัว Amado Fiber ปุ๊บทำให้เราผอมง่ายปุ๊บ ก็จะมีไอตัวแคปซูลที่เป็นกล่องส้มเนี่ย Amado S นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ คอยเผาผลาญไขมันส่วนเกิน ปรับเปลี่ยนเป็นพลังงาน
อืม ครับ
วิธีการกินก็คือกินก่อนนอน กินปุ๊บตอนนอนปุ๊บพวกไขมันส่วนเกินเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานตื่นมาก็จะสดชื่น
พุงใหญ่ นี่พุงใหญ่เหมือนกันนะเชน
แกปล่อยให้
ใหญ่ฮะ ผม up มา7โล7กิโลเต็ม
ใช่แต่มันอ้วนมากวันที่ฉันไปเจอ
โอ้โห
ๆใช่
อ้วนมาก
ผมถอดเสื้อกลางเวทีเลย
ทำไมมันพังเพราะอะไรกินเยอะหรืออะไร
เป็นเรื่องการ up น้ำหนักเพื่อพิสูจน์ให้ด้วยครับ
ตั้งใจใช่ไหมคะ
คือ
ใช่
ตั้งใจเลย
คุณกว่าจะตัดสินใจว่าเฮ้ยอันนี้แหละคืออีกตัวที่คุณจะทำเนี่ย
อืม ครับ
นานไหมต้องเอามาลองกับตัวเองอยู่นานไหม
ก็ นานเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้ผมต้องปรึกษาคุณหมอด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีนายแพทย์เพิ่มศักดิ์คอยดูแลอยู่นะ
ครับ
อืม
ครับแล้วก็จะดูว่าตัวไหนที่มันไม่ได้แบบขับถ่ายจนมันเกินไป เพราะผมเคยมีประสบการณ์ไปกินแบบว่าที่ถ่ายมันเยอะๆเนี่ยเสียกางเกงในไปหลายตัวมาก คือมันอั้นไม่อยู่ฮะแต่ตัวนี้คือมันแค่ถ่ายร่วนๆสบาย
อืม
ตอนนี้ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือระบบขับถ่ายจะไม่ค่อยดี
ๆ ใช่
ตัวนี้มันจะไปช่วยปรับสมดุลอะไร
ตัวนี้สมดุลคือพอกินปุ๊บหลังนับไปเลยฮะหลัง 8 ชั่วโมงขับถ่ายเป็นเวลา แล้วก็ท้องไม่เสียไม่บิดด้วย
อืม
ถ่ายร่วนๆถ่าย แล้วมันจะถ่ายเยอะกว่าปกติ บางคนนี่พูดว่าแบบเหมือนเต็มคอห่านอ่ะ
ครับ
คือมันจะเยอะมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าบางทีมันในร่างกายเนี่ยเรามีกากอาหารเยอะจริง ๆ